สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ว่างเว้นจากการ ทำงานนะครับ ก็คือ ลูกค้า หมดนะครับ ลูกค้าไม่เยอะนะวันนี้นะเพื่อนๆนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพื่อนๆเนาะก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ มีน้อยมีหลาย เยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ก็เป็นอาชีพบริการนะครับ เป็นอาชีพรอคอยนะครับ ก็รอกันต่อไปนะครับ ทีนี้ว่างเว้นนะครับ เรามาจัดสวนนะครับ มาจัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนดูสักหน่อยนะครับ ว่างๆเราก็จัดสวนเล็กน้อยๆนะครับทำ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับตอนนี้นะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างจัดสวนนี่ ก็เป็นมี ไม้ใบสวยนะครับ เป็นบอนสี มะละกอดกนะฮะ ก็จะพาเข้าสวนนะครับ พาเข้าสวนนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้นะ ครึ้มฝนนะครับ เพื่อนๆครึ้มฝนมากเลยนะครับ ครึ้มหนาวครึ้มฝนเนี่ยแหละครับ นะ เราเข้าไปสวนดีกว่านะครับ สวนอะไร สวนไม้มงคลนะครับ ทางเข้าสวนนะครับ ว่างๆผมจะเข้าสวนนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เดินในสวนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับตรงนี้ก็โอ่งน้ำเนาะครับ หลังจากทำความสะอาดใหม่ๆก็ ดู ไม่รกเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็เป็นสวนไม้มงคลข้างบ้านนะครับ เวลาว่างๆจะเข้ามาเล่นในนี้นะครับ ก็เคยทำต้นไม้ เป็นไม้ประดับ ไม้สวยงามนะครับ ไม้มงคลนะครับ ตอนนี้ก็ รกนะก็เลยมาทำความสะอาดนะครับก็ได้ ถางออกบ้างนะครับ มาดูว่า ยังมีความสวยไหม <laughs> พาเพื่อนๆมารับชมอีกครั้งนานๆจะพาเข้าสวนอีกครั้งนะครับ มาก็เจอเลยตระกูลอโกลิมานะเพื่อนๆนะ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เข้าสวนสักหน่อยนะครับ มาดูความสวยงามบ้างนะครับ สวยงามสำหรับผมนะครับ ก็ ว่างเว้นจากการงานเนาะครับ ก็มาดูความสวยความงามบ้างสีสันใบไม้นะครับ ดูดิ สวยไหม <laughs> ผมก็คิดว่าสวยนะสำหรับผมนะครับ <laughs> คนอื่นว่าไม่สวยแต่ผมว่าสวยนะ ก็เป็นบอนสีนะครับ ก็เสียหายไปบ้างนะครับ ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควรนะ ก็อะไรเกล็ด ดำ นะครับเป็นบรรยากาศ บ้านๆครับวันนี้นะครับมา ชม ต้นไม้ข้างบ้านนะครับ มีอะไรบ้าง ก็เดินคุยนะครับไปด้วยนะครับ ก็ว่างเว้นจากการทำงานนะครับ ทรงผม ทุกวันก็อยู่กับทรงผมนะครับทรงนั้นทรงนี้นะครับ ทำได้ดีมั่งไม่ดีบ้างนะครับเป็นธรรมดา ก็ลูกค้าก็ รับได้หรือรับไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทำทุกวันนี่แหละครับ นี่กล้วย กำลังออกใหม่นะตอนนี้กล้วย เสือพรานเนาะครับสวยเลยนะครับ ส่วนนี้เรามาดู ไม้ป่า ครับเพื่อน เรื่องทรงผมนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจที่ยัง ฝึกอ่อนหัดอยู่ก็ตั้งใจนะครับให้ตั้งใจ ดูคลิป ต่างๆนะครับ การที่ตัดผมให้ได้ เก่งเร็วนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้เราได้ตัดบ่อยที่สุดนะครับ คือการตัดบ่อยคือการฝึกนะครับฝึกบ่อยๆนั่นเองนะครับ ตัดบ่อยๆฝึกบ่อยๆความชำนาญก็จะเกิดขึ้นเองนะครับเพื่อนๆนะ วิธีง่ายๆนะครับที่จะอยากตัดผม แล้วก็ทำเอาตามถนัดเราบ้างนะครับ อย่าไปเคร่งเครียดมากนะครับกับการ ทำทรงผมนะครับ เอาตามถนัดบ้าง เพื่อนๆท่านผู้ชม ก็คิดดูว่า แม้แต่ ผัวกับเมียนะครับ บางครั้งก็ยังให้เมียตัดให้เลยนะครับ พ่อแม่ตัดให้ลูกนะครับก็ สมัยก่อนนะเขาก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ก็อยู่ได้ก็ตัด ก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ในการ ทรงผมนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากครับ พอผมตัดผิดก็ตัดใหม่ได้นะครับ คือการฝึกหัดตัดผมใหม่ก็จะผิดบ้างนะครับไม่สวยบ้าง ตัดเองจะรู้ เองนะครับตัดไปเรื่อยจะรู้เองว่าทำยังไงให้สวยนะครับ จุดบกพร่องตรงไหนนะครับ เพื่อนๆนะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องทรงผมนะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง บางครั้งเขาไม่ถูกใจเขาก็มาหาเราอีกแหละแต่เขาบอกให้แก้ไขอาจจะสั้นกว่าเก่าหรือว่ายาวกว่าเก่าหน่อยนะครับ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ ถ้าสั้นมากเขาก็จะบอกเองว่า เอายาวกว่านี้หน่อยรอบหลังนะรอบหลังเขาจะบอกอีกแล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสว่า จะไม่มีลูกค้านะครับถ้าเราเปิดตัดเป็นร้านแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ ยังไงก็ต้องมีลูกค้าอยู่ดีแหละครับ ถ้าเราไม่เลิกก่อนนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นใหม่ๆรู้ว่า เพื่อนๆอาจจะ ซีเรียสหน่อยเรื่องการตัดผมนะเพราะว่าอาจจะดูลูกค้าไม่ค่อยมีแล้วผมก็เหมือนกันครับ ทำใหม่ๆลูกค้าก็ ยังไม่รู้จักนะลูกค้ายังไม่รู้จักก็ เงียบเป็นธรรมดานะครับ ก็ตัดไปนานๆไปนานๆไปก็ชินเองนะครับลูกค้า เพราะว่าช่างตัดผม ไม่มีเยอะเหมือนร้านตัดเหมือนร้านขาย ของชำนะครับเพื่อนๆนะต้องเข้าใจ ร้านตัดผมมีน้อยนะครับ แต่ในเมื่อมีคนเปิดร้านนะครับ เขาก็ต้องคิดว่าเราก็ต้องทำได้แหละถึงเปิดร้านได้นะครับเขาก็ต้อง อย่างน้อยเขาก็ต้องได้ บางทรงแหละที่เขาทำได้แหละเขาถึงเปิดร้านงี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียส ตัดไปเลยทำไปเลยนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ งานทรงผมนะครับ พอเรียนรู้กับ ลักษณะศีรษะนั้นๆด้วยนะครับ ถึง ครูบาอาจารย์จะเคยสอนเราบ้างแล้วแต่ก็ เราก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างนะครับ อันนี้ก็ชมสวนคุยเรื่อยเปื่อยนะครับ คุยเรื่องทรงผมบ้างนะครับ วางเว้น ก็ใช้เวลานานสมควรนะครับในการคุยนะครับคลิปนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ ที่ฝึกหัดตัดผมใหม่นะครับ เราทำไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยนะย้ำนะครับว่า ตัดผม ทำยังไงก็ได้ให้ได้ตัด ได้ฝึกบ่อยที่สุด ความชำนาญก็จะเกิดขึ้นเองนะครับ เพื่อนๆส่วนทรงผม ฝึกใหม่ๆเราก็ฝึกทรงผมอะไรก่อน ทรงผมมาตรฐานก่อนนะครับ ทรงผมมาตรฐานก่อน ทำไมต้องฝึกทรงผมมาตรฐาน เพราะทรงผมมาตรฐานเป็นทรงผมที่ ทุกคนนิยมครับนิยมใช้นิยมตัดนะครับ แล้วก็ฝึกทรงนี้ก่อนนะครับทรงมาตรฐาน แล้วค่อยเรียนรู้เรื่องแฟชั่นเข้ามานะครับก็ แฟชั่นก็พลิกเพลงมาจากทรงผมมาตรฐานนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่รับฟังรับชมนะครับ ไม่ว่าจะคลิปทำต้นไม้ คลิปไปไร่ไปนาไปสวน หรือคลิป หรือรูปภาพนะครับ ที่โพสต์ไปก็เพื่อนๆ ได้คอมเมนต์ถูกใจนะครับ ติชมนะครับ ติชมกันได้นะครับ งานทรงผมนะครับ ถือว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ตัดผิดก็ตัดใหม่ได้นะครับ แค่นี้แหละครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ตัดผิดตัดใหม่ได้นะเพื่อนๆ นะ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอลาจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ